สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์วันหยุดครับสำหรับครัวครูหนานวันนี้ เช้าวันฝนพรำนะครับฝนอ่อยซิซิ วันนี้นำเสนอเมนูต้มส้มจิ้นหมูสูตรเมืองเมืองครับ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ตอนนี้กำลังซอย ข่าซอยตะไคร้นะครับ อันนี้จะเป็น หมูนะครับสันคอแล้วก็สามชั้น นี่จะเป็นข่าอ่อนนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อครับ ครับตอนนี้ เครื่องปรุงก็จะพร้อมแล้วนะครับ จะเริ่มเริ่มการแล้วนะครับอ่านี่คือหมู สามชั้นกับสันคอ แล้วก็นี่ ข่าอ่อนตะไคร้นะครับ เดี๋ยวสูตรเมืองเมืองเวลาทำ ต้มส้มหมูก็จะตำเครื่องด้วยนะครับ ก็จะมีหอมมีเกลือแล้วก็นี่ครับ เมล็ดผักชีหรือว่าแก่นผักป้อมบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการอันนี้ใส่ทีหลังนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ใส่ทีหลังนะครับมะเขือส้มหรือว่ามะเขือเทศ เดี๋ยวรอชมนะครับ ครับตอนนี้ก็มีผู้ช่วยในการตำครก ในครกนี่ก็จะที่บอกตะกี้นะครับ มี กระเทียมเกลือตะไคร้แล้วก็แก่นผักป้อมหรือว่าเมล็ดผักชีนะครับนี่ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ถ้าละเอียดแล้ว นี่ครับใส่ลงไปหนึ่งก้อนคนอปึ้ง แทนกะปินะครับเอามาใส่กะปิเนอร์มาใส่ฮานะครับสูตรคูณหารมันจะเหม็นครับ นี่ตำให้ละเอียดเดี๋ยวก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปครับ ต่อไปก็ตั้งกระทะเลยนะครับ ตั้งกระทะเปิดไฟปานกลางนะครับ รอกระทะร้อนไม่ต้องใส่น้ำมัน บัตต้องใส่น้ำมันเนี่ยครับ เพราะว่าหมูเฮาเนี่ยมันเป็นหมูสามชั้นอยู่แล้วครับ ไม่ต้องใส่น้ำมัน คั่วดิบๆคั่วแห้งๆไปเลยครับ นี่เครื่องที่เราตำลงไปเลยครับ
ว้า
คั่วแห้งๆแบบนี้เลยครับ
ได้แล้วขอบคุณ
แล้วก็เอาน้ำใส่โคกไว้รอนะครับ คอยหยดหยด แล้วค่อยใส่แบบเยอะๆ เป็นน้ำล้างโคกนี่แหละครับ จะอร่อย นี่ คั่วให้มันแห้งให้มันหอมครับ นี่คั่วแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ นี่ครับ หมูของเราใส่ลงไปเลย แล้วก็คน ค่อนข้างที่จะ แห้งๆแบบนี้นะครับ เมื่อมันแห้งแบบนี้เราไม่มีน้ำมันมันจะติดกระทะไม่ยากครับ น้ำล้างครกหยอดลงไปเลยนี่ ก็จะไม่ติดกระทะนะครับ นี่หันก็ครับ มันเป็นสูตรของมันครับ
มอง
จากนั้น นี่ครับ ข่าอ่อน จะไข่หรือว่าตะไคร้แล้วก็ พริกแด้เล็กๆน้อยๆนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ โบะ แล้วก็คนครับ จนกว่าเนื้อมันจะขัน เนื้อขันหมายถึงมัน มันแข็งแล้วครับมันมัน เพราะว่ามันเซ็ตตัวข้างนอกข้างในมันยังไม่สุกแต่มันเซ็ตตัวแล้วเร่งไฟแรงเลยครับ ตอนคั่วนี้เร่งไฟแรงเลย นี่ครับก็คั่วไปเรื่อยๆครับคนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะได้ที่นะครับเร่งไฟแรงตอนนี้
เสียตาเลย
ตอนนี้ก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับ มาอยู่ข้างๆฝึกทำอาหาร
มาดูเฉยๆ
เอามาดูเฉยๆ ฝึกทำอาหารสิลูก วันข้างหน้าจะได้เลี้ยงดูคนอื่นได้ นี่ครับตอนนี้มันเซตตัวแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวจะตักให้ดูครับนี่ นี่ นี่มันเซตตัวแล้วครับ ถ้าภาษาคนทำอาหารเพราะว่ามันขันแล้ว เนื้อมันขันแล้ว
ดู ดูมันไม่ใช่เห็นแต่ละ
จากนั้นก็
ดูข้าว
น้ำล้างโคกครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับ
กินแล้วก็ขี้อยู่ไม่เจอ
นี่ ครับ ครับตอนนี้โต๊ะหม้อต้มส้มหมูเฮากำลังโมโหมากนะครับนี่ อืม ก็ปล่อยมัน อ่าโมโหมันเดือดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่ครับมะเขือเทศ ถ้าเสร็จแล้วสุดๆก็คือใส่ ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักป้อมใบหอมผักชีนั่นเองครับ นะครับนี่แล้วก็ผักชีใบเลื่อยใส่ลงไปนะครับแล้วสุดท้ายจะได้ก็ใส่มะนาวครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น กินได้ ครับตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับ เอาใส่ลงไปเลยครับนี่มะเขือเทศ อืมร้อนร้อนร้อน ใส่แล้วก็คน แล้วก็รอไว้สักครู่นะครับ รอมะเขือเทศมันโยมแป๊บนึง หลังจากใส่มะเขือส้มไปสักครู่ก็ใส่นี่ไปเลยครับจะปดแล้วครับ ผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่งหรือว่ากับผักป้อมแล้วก็ต้นหอมนะครับที่เราซอยไว้เพื่อความหอมครับ ใส่แล้วปุ๊บปิดไฟเลยนะครับนี่ ใส่ลงไปแล้วก็ คน คนแล้วก็ปิดแก๊สเลยครับหลังจากนั้น นี่ครับมะนาวใส่ลงไปเลยครับ ตามชอบเลยนะครับ นี่คุณอ่านประมาณหนึ่ง หนึ่งลูกเพราะว่า คุณอ่านกับแฟนก็บอกมักส้มจะได้ครับ นี่เรียบร้อยเมนูเช้าวันหยุด วันที่สองก็คือวันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้ก็เข้าสู่วันทำงานแล้วครับเดี๋ยวไปจิ้มด้วยกันนะครับจะเด็ดขนาดไหนครับนี่ พอเอาเตอะดอก เมนูร้อนๆตอนนี้ฝนตกซิๆนะครับเมนูร้อนๆเดี๋ยวไปชิมด้วยกันครับ ตักใส่ถ้วยครับ พี่น้องเหย ร้อนๆครับนี่เดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อนมัดรอแป๊บนะลูก
ฮะ
อ่านี่ลงตักแกงแป๊บหนึ่งโอ้นี่นะครับกี้คุณอ่านเอานี้ลอยตัวนะครับพริกแด้ทอดครับพริกแห้งทอด นี่ครับ ฝนก็ตกซิซิ มันก็ต้องจัดเมนูแบบนี้ครับ น้ำเยอะๆสดน้ำร้อนๆลงคอนะครับ เช้าเช้าวันฝนพรำ นี่ นี่ครับผม เดี๋ยวไปชิมด้วยกันนะครับ ข้าวเจ้าด้วยกันครับนี่ ต้มส้มจิ้นหมู อืม เนื้อๆครับฮ้อนๆอืม ขาอ่อนครับ อืม อร่อยครับ ทำเองกินเองนี่มันอร่อยนะครับ นี่ครับ วันหยุดก็มีอย่างครับทำอาหารกินแล้วก็พักผ่อน พรุ่งนี้ก็พร้อมทำงานต่อ อืมข้าวเหนียวร้อนๆมะเขือเทศสักชิ้นอืม น้องครับ เวลาเราไปซื้อของเพื่อนมากิน มันไม่ค่อยถูกปากนะครับ แต่ถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยเราชอบรสชาติไหนเราก็สามารถ ปรุงได้เต็มที่นะครับ คุณหนานจึงชอบที่จะทำอาหารนะครับ อืม แล้วจำน้ำแข็งแล้วหีบน้ำแข็ง เน็ต ครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวขออยากกินข้าวต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องคุณหนานด้วยนะครับ แล้วเราไปเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับว่า จะเป็นเมนูอย่างต่อแม่ตอนก็ยังมีมีมีเมนูอยู่นะครับวันนี้ เตรียมไว้เรียบร้อยละ รับรองเมืองแบบแพ้กันแน่นอนครับจะเป็นอาหารไปตังใดเป็นอาหารในอย่างเดี๋ยวไปรอรับชมใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับเช้าวันนี้คุณหนานขออยากกินข้าวก่อนนะครับ มากินข้าวด้วยกันนะแค่นี้นะครับสวัสดีครับ